สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สรัฐมนตรีชักดาบ ค่าตัวหญิงบริการจิ้มสดเสร็จแล้วเผ่น คนได้ยินได้ฟังข่าวต่างก็บอกว่า นักการเมืองระดับเคยเป็นรัฐมนตรี ลองถ้าโกงได้ แม้กระทั่งค่าตัวสาวขายบริการ ก็คงจะโกงชาติโกงแผ่นดิน โกงทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ สำหรับข่าวซุบซิบเมาส์แตกของนักการเมืองรายหนึ่ง ชักดาบค่าตัวหญิงบริการ ระดับนางแบบมีสังกัด อยู่โมเดลลิ่งแถวหน้าแห่งหนึ่ง ซึ่งข่าวนี้มีการร้องเรียนถึงสื่อมวลชน มีภาพประกอบตอนแอบถ่ายขณะอยู่ในห้องกันสองต่อสอง แนบมาเสร็จสรรพ เห็นภาพใบหน้าคนโกง เป็นใครก็ต้องตะลึง โหท่านเป็นถึงรัฐมนตรีและเป็นนักการเมืองมีตำแหน่งใหญ่ในพรรคลุงอยู่ในเวลานี้เสียด้วย เรื่องก็มีอยู่ว่า พณท่านเกิดอยากหลับนอนกับสาวสวย จึงติดต่อโมเดลลิ่ง ให้ส่งน้องนางแบบมาให้ที่โรงแรม เหตุเกิดเมื่อค่ำคืนวันที่ หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองสดสดร้อนร้อน น้องคนนี้ก็ต้องสวยระดับนางแบบ ค่าตัวสูงถึง ห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งรอบคนธรรมดาถือว่าแพงเอาเรื่อง แต่ระดับรัฐมนตรีแค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วง เท่าไหร่เท่ากัน แต่ก่อนจะถอดผ้านักการเมืองมีขอร้องขอจิ้มสด ยืดอกไม่ใช้ถุงสถานเดียว ฝ่ายหญิงก็เลยเซโน ไม่อยากเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บ แถมของแบบนี้จะขอฟรีๆกันได้อย่างไร แต่ท่านรัฐมนตรียังยืนยันต่อรองจะจิ้มสดท่าเดียวหัวเด็ดตีนขาดคืนนี้ก็ต้องได้ลุยสดๆ สุดท้ายสาวเจ้าใจอ่อนแต่ขอเงินเพิ่ม ข้อเสนอโอเคเซ็น เอ็ม โอ ยู กันข้างเตียง ท่านพร้อมฟัดและพร้อมจะเปย์เงินพิเศษเพิ่มให้อีก สามหมื่น บาท รวมเป็น แปดหมื่น บาทเพราะใจอ่อน หลังภารกิจเสร็จแล้วก็น่าจะแยกทางกันโดยดี แต่กลับมีปัญหาทำให้เป็นเรื่อง Talk of the Town ตามมา เมื่อฝ่ายนักการเมืองคนโตอ้างว่าจ่ายค่าตัวไปแล้ว ห้าหมื่น เงินสดไม่มีเหลือติดตัวแล้ว ขอลุยก่อน ส่วนเพิ่ม สามหมื่น จ่ายทีหลังก็แล้วกัน ฝ่ายสาวก็อะ แต่ตัดรำคาญให้มันจบจบ เพราะยังไงก็เป็นคนมีหน้ามีตาคงไม่กล้าชักดาบ กับเงินแค่ สามหมื่น บาท หลังจากเสร็จกิจรัฐมนตรีก็บอกน้องอย่าห่วง รอพี่ในห้อง จะลงไปกดเงินสดมาจ่ายให้แต่เธอรอแล้วรอเล่าไม่เห็นแม้แต่เงา เลยแต่งตัวตามลงไปถามพนักงานโรงแรม พนักงานก็บอกโนนเปิดตูดเผ่นไปนานแล้ว ยังดีที่ฝ่ายสาวมีเซนส์รู้สึกเอ๊ะ ตาคนนี้ยังไงอยู่ เลยแอบแชะภาพเก็บไว้ สื่อเห็นหน้าก็ร้องอ๋อนี่มันไอ้สอนี่หว่า เป็นสอสัมสอน ที่คงจะยังอินอยู่กับโครงการคนละครึ่งของกระทรวงการคลังเป็นแน่เลย งานนี้ถ้าไม่กลับมาจ่ายเรื่องใหญ่แน่ เพราะน้องนางแบบประกาศว่า หัวเด็ดตีนขาด จะเปิดโปงให้ศาลประชาชนโซเชียลตัดสินให้สิ้นชื่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ